ขออภัยก็แสบตาเลยต้องสวมแว่น สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยผู้ร่วมบารมีที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ ผมได้ไมค์มาใหม่ ไม่ทราบว่า เสียงชัดเจนอย่างไร ถ้าท่านที่เคารพรักยิ่งเข้ามาแล้ว ขอได้โปรดแจ้งมาหน่อยนะครับ ว่าเสียงชัดเจนหรือไม่ บางครั้งก็พูดไปจนจบเรื่องแล้วมาเปิดดูไม่มีเสียง นะครับดังนั้นถ้า ท่านทั้งหลายฟังแล้วเป็นอย่างไร ก็แจ้งกันมาด้วยนะครับขอบพระคุณยิ่งครับ วันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์การบ้านการเมืองไปตามเรื่องราว วันนั้นหลังจากที่ผมเอง ได้สวมเสื้อนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเร่ร่อนจรจัดอยู่ต่างประเทศ นะครับ ได้พูดเกี่ยวกับให้เลิก อาฆาตมาตร้ายเลิกชิงชัง อดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์ หลายคนก็เข้ามา รังเกียจเดียดฉันบอกว่าไม่ติดตามจอมพลปฏิวัติแล้วไม่ติดตามช่องนี้แล้ว เอากันถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนแต่ละท่านไม่เท่ากัน ผมจะไปรังเกียจเดียดฉันตอบคงไม่ได้ เพราะต่างคนต่างรู้ข้อมูล ลึกซึ้งหนาบางไม่เท่ากัน มีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันมีเป้าหมายทางการเมืองต่างกัน ก็พันละวันกันละครับทีนี้ ถ้ามัวแต่ ถือสา ว่าคนนั้นทำไมคิดอย่างนี้คนนั้น คนนี้ทำไมไม่คิดอย่างนั้น เพราะไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะคิดเอาตามใจเราได้ ให้มันเป็นไปอย่างที่เราคิดได้ ก่อนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ต่างก็ต้องการให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ให้พรรคก้าวไกล ชนะการเลือกตั้งพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ต้องการให้พรรคฝั่งประยุทธ์ในขณะนั้นแพ้การเลือกตั้ง อย่างราบพนาศูนย์ หลายท่านต้องการความหวังเช่นนั้น แต่เมื่อผลเลือกตั้งออกมาไม่ได้เป็นไปตามใจเรา เราก็ ต้องยอมรับการตัดสินใจของประชาชนไม่ทราบคุณสุเทพ คุณสุเทพคำปิงเนี่ย กำลังรับชมในขณะนี้เสียงได้ยินชัดไหมครับบอกหน่อยสิครับ ผมได้ไมค์มาใหม่ นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรเสียงที่ถ่ายทอดไป นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟัง ผมเองนะครับเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่งเมื่อก่อนก็คิดแต่เอาใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมขนาดกปปสร่วมมือกับประชาธิปัตย์ นะครับลาออกจากสภาแล้วมาไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ จนเศรษฐกิจจมปลัก ราคายางพารารูดมหาราชราคาข้าวก็ตกต่ำเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วประเทศเกิดอาเพศกันทั้งแผ่นดินเมื่อตอนยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ผมเองคิดในใจว่า ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ขึ้นมาพี่น้องประชาชนชาวปากใต้ ซึ่งรู้เห็นรู้เช่นเห็นชาติประชาธิปัตย์ ทำให้เศรษฐกิจวิบัติ ยางโลละร้อยเกือบร้อยกลายเป็นห้าโลร้อย พี่น้องประชาชนชาวปากใต้คงจะน้อยใจประชาธิปัตย์และคงจะตัดญาติขาดมิตร ไม่เลือกอีกแล้ว พี่น้องชาวปากใต้เป็นจำนวนมากเครียดแค้นชิงชังรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไปไล่ยิ่งลักษณ์ ตอนนั้นยางยางเกือบร้อยพอรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไปเหลือสี่โลร้อย แต่แปลกเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนชาวปากใต้ เมื่อปีหกสอง ก็พากันเลือกประชาธิปัตย์อย่างคับคั่ง ผมก็เลยนึกในใจว่าเอ๊ะ ทำไมพี่น้องชาวปากใต้จึงหน้ามืดตามัวเช่นนี้ ประชาธิปัตย์มันเป็นญาติฝ่ายไหนล่ะ ขนาดเราลำบากยากจนจะตายยังพาไปเลือกมันเข้ามาอีก ผมก็พาเครียดแค้นชิงชังพี่น้องปากใต้จำนวนหนึ่ง ในขณะนั้น แต่พอมาถึงขณะนี้การเครียดแค้นชิงชังมันมีแต่ทำลายล้างความสุขในหัวใจ ทำลายล้างความสุขของสังคม เพราะ พี่น้องประชาชนก็ต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจใครชอบอะไรก็ให้ชอบไปอย่างนั้น อย่าได้มารังเกียจเดียดฉัน ผมพูดแบบรังเกียจมานาน รังเกียจไม่ใช่ว่าจะไปฆ่าใครนะครับ แต่ว่าทำไมมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด ก็เลยจิตมันไม่เป็นสุขอ่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจบริบทการเมือง ว่านักการเมืองเขาชอบพูดกันเหลือเกินว่าเล่นการเมือง แต่ผมเลยอยากจะให้ใช้คำว่า ทำงานการเมือง แต่พอเขาใช้คำว่าเล่นการเมืองเขาก็ทำการเมืองเป็นเรื่องเล่นๆไม่เป็นจริงเป็นจังแต่ประชาชนนี่เอาจริงเอาจังเลือกข้างกันแทบจะตาย โอ้ยถือกัน ถือกันอย่างรุนแรง แล้วก็มาทำลาย รังเกียจเดียดฉันกันเองขอบคุณมากครับสุเทพคำปิงเสียงชัดเจนได้ไมค์มาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเหยื่อ ของนักการเมืองทั้งสิ้น ปลุกกันทั้งแผ่นดินมาไล่ทักษิณยิ่งลักษณ์ ปลุกกันทั้งแผ่นดินให้รังเกียจเดียดฉันสีเหลืองสีแดง หลากสีอะไรมากมาย พี่น้องประชาชนก็เข้าไปในสนามเหยื่อทุกครั้ง และเราได้อะไรล่ะครับ ได้แต่ความเครียดแค้นชิงชังนักการเมืองมันก็รวมหัวกันกินประเทศชาติต่อไป ดังนั้นเราต้องทบทวนกันใหม่แล้ว เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเข้าเรื่องดีกว่าตามที่หัวข้อข่าว พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อภิปรายในสภาว่า นายกทักษิณ เป็นนักสร้างสันติภาพ พอท่านทวีพูดแค่นี้แหละครับ ไอ้ฝ่ายที่รังเกียจเดียดฉันทักษิณมีอยู่แล้วก็ไม่มีไม่กี่คนหรอกครับ ก็พากันรุมยำ ก็อย่าได้โทษเลยครับ เพราะบางทีเนี่ยใครยึดติดเรื่องอะไร กว่าเขาจะเข้าใจบางทีมันก็หมดลมหายใจ ก็ยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้ อย่างที่ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าคนชั่วมันก็จิตใจฝังความชั่วอยู่อย่างนั้น ผมใคร่จะทำความเข้าใจกับท่านทวีสอดส่อง ก็ไม่ใช่แปลก พันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้ดีเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ มาก็สมัยรัฐบาลทักษิณ ได้ไปเป็นสอบต อะไรภาคใต้ผมก็เรียกไม่ถูกหรอก ก็ได้ดีมาจากท่านทักษิณนี่แหละ บุญคุณย่อมมีต่อกัน ดังนั้นเนี่ยอย่าได้แปลกใจ ที่พรรคของอาจารย์วันนอร์พรรคท่านทวีสอดส่องพรรคอะไรแล้วประชาชาติ ได้เป็นประธานสภาเกินความคาดหมาย เราก็อย่าได้แปลกใจ เพราะท่านทักษิณกับท่านวันนอร์ ท่านทวีเนี่ยก็เป็นเนื้อเดียวกันมาตั้งนานแล้ว และที่ ท่านทวีสอดส่องได้พูดว่า นายกทักษิณคือทูตสร้างสันติภาพ ถ้าเรามองอีกภาพ มันก็เป็นเรื่องที่เกินเลยเถิดไป แต่ถ้ามองให้ใกล้ชิดเข้ามา มันก็จะน่าจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง พูดเช่นนี้หลายคนบอกว่าสงสัยจอมพลไปเป็นขี้ข้าทักษิณแล้ว แล้วแต่ใครจะคิดผมมีสิทธิ์ที่จะคิด ผมไม่โกรธท่าน แต่ผมจะมองคล้ายๆความจริงเป็นตัวตั้ง การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแม้จะมีรัฐบาลข้ามขั้วชั่วช้าสารเลวอย่างไร ผมก็เคยเกลียดชังข้างแค้น อย่างแน่นหนักไม่แพ้ใคร เคยด่านายกทักษิณแบบสาดเสียเทเสียด่าเพื่อไทยแบบสาดเสียเทเสียว่าทำไม ไม่มาร่วมกับก้าวไกล จัดตั้งรัฐบาล เอาเผด็จการให้ราบพนาศูนย์ นั่นคือความคิดของเรา เราอาจจะคิดตื้นเกินไป เพราะเราไม่ได้เป็นสสเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวเนื่อง กับอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล พอมาคิดเห็นคำพูดของท่านทวีบอกว่าท่านทักษิณเป็นนักสร้างสันติภาพผมก็คิดว่าน่าจะมีส่วนจริง เพราะว่า ถ้าไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว แลกกันแบบแตกหัก ป่านนี้มันยังคงจมปลัก อยู่กับการไล่ล่าอย่างแน่นอน คนที่เดือดร้อนคือประชาชนน่ะ เศรษฐกิจปั่นป่วนพินาศนักการเมืองก็ปลุกประชาชนขึ้นมา ไล่ล่า จัดม็อบ คงจะเป็นไปในลักษณะเช่นนั้น ถามว่าใครชอบไหมรัฐบาลข้ามขั้ว ไม่มีใครชอบหรอกครับ แต่ถ้าข้ามขั้วเพื่อ ให้ทุกเสื้อสีทุกพรรคนี่มาสามัคคี แม้ใครจะว่ามันสามัคคีกันกินประเทศไทยก็ตามใจกันแหละ แต่ถ้าตราบใดพี่น้องประชาชนตื่นรู้ไอ้หน้าไหนมันก็โกงประเทศชาติไม่ได้ เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเห็นไหมครับความสงบเกิดขึ้น ฝ่ายไล่ล่าพรรคเพื่อไทยไล่ล่าก้าวไกลยกตัวอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งอาฆาตบาดหมาง กับฝ่ายประชาธิปไตยอย่างรุนแรงไม่สามารถจะอยู่ในแผ่นนี้แผ่นดินนี้ด้วยกันได้ รวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ ก็ลดความมาคาดบาดหมาง คลางแคลงใจ เห็นไหม การบริหารราชการแผ่นดินมันก็ร่มเย็น นะครับ ดังนั้นเราอย่ามองในแง่ร้าย ว่าท่านทักษิณเข้ามาบงการในการจัดตั้งรัฐบาล ผมเรียนนะพี่น้องประชาชนทราบเสมอว่าท่านทักษิณไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไม่มีอำนาจตามกฎหมาย ท่านจะเข้ามามีส่วนอย่างใดก็ตามแต่ละผมไม่โทษท่านแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดอย่างจะกัดจะกันข้ามขั้วชั่วอย่างที่หลายคนเข้าใจ มันเกิดขึ้นจากสสทั้งหลายมากกว่า ถ้าสสทั้งหลายคิดว่าข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ประชาชน ประชาชนเลือกข้าพเจ้ามาทำหน้าที่เป็นผู้แทน ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ ผมมั่นใจว่าการจัดตั้งรัฐบาลเช่นนี้เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ที่สสอ่อนไหว พรรคการเมืองอ่อนไหว เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจ รับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงจึงทิ้งอุดมการณ์ ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมไม่กล่าวถึงสวแล้ว สวเขามีเจ้าของคอกปลอกคอ เขาก็จำเป็นต้องไปรับใช้เจ้าของคอกปลอกคอ แต่สสเนี่ย ไม่เป็นตัวของตัวเอง นี่ถ้าสสห้าร้อยคน หรือเอาสักสี่ร้อยคน ยึดความถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องพึ่งมือสวมาเลือกนายกเลยพิธาก็ได้เป็นนายกตั้งแต่รอบแรก แต่นี่เพราะสสแตกทางความคิดจิตไม่มั่นคงไม่ตรงต่อประชาชน ก็เลยต้องไปพึ่งมือสวมาเลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้นความผิดทั้งหลายทั้งปวงนี้ สส ทุกพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวัสดีท่านคมสันครับ พรรคขวางรัฐบาลเก่า อย่าไปพูดเลยว่ารัฐบาลประยุทธ์ มันจะสร้างความเจ็บปวดรวดร้าว พรรคขวางรัฐบาลเก่า ในเมื่อรู้ว่าประชาชนไม่เลือกคุณมาเป็นรัฐบาลอีกแล้วเพราะเป็นมากับประยุทธ์สี่ปี ประชาชนเลือกมาแค่นั้นคุณจำเป็นจะต้องยอมรับมติประชาชนอย่าตั้งแง่ ในเมื่อเขาเลือกก้าวไกลมามากกว่าต้องเคารพกติกานั้น ก็ไปหนุนยกให้ก้าวไกลเป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปเลย แต่นี่เพราะสสไม่เอกภาพ ไม่มีความรักประชาชนอย่างแท้จริงจึงทิ้งอุดมการณ์ทิ้งคำฝันหาเสียง ว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ พอการเลือกตั้งออกมาไม่ได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาอย่าได้โทษคนแดนไกลแต่ต้องโทษความจันไร ความไม่เป็นตัวของตัวเองของสสทั้งหลาย ที่ยังให้เขาจูงจมูกเหมือนวัวเหมือนควาย ผมไม่โทษนายกทักษิณ ดังนั้นเมื่อสันติภาพเกิดขึ้นแล้ว ผมมั่นใจว่าต่อไปคงจะไม่มีม็อบใหญ่แล้วล่ะ ประชาชนเรียนรู้มาแล้ว ว่าอะไรคืออะไร ให้มาสร้างความดีคลี่คลาย ความวิกฤต ที่มันพาประเทศชาติเนี่ย จมปลักมาอย่างยาวนานยึดอำนาจรัฐประหารตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย ยึดเพื่ออะไร ยึดเพื่อให้ผู้พ่ายแพ้แก่การเลือกตั้ง ให้แม่ทัพนายกองทั้งหลาย ได้เข้ามาสวาปามงบประมาณของประชาชนปล้นประเทศชาติ แค่นั้น กล่าวหานายกทักษิณยิ่งลักษณ์ โกงชาติอย่างนั้นอย่างนี้ไล่ล่ากัน สิบกว่าปี ต่างประเทศก็ไม่เห็นด้วยทั้งที่ออกหมายแดงไปทั่วโลกว่าจับนายกทักษิณยิ่งลักษณ์ส่งประเทศไทยเขาบอกต่างประเทศบอกกูไม่เกี่ยว มันเรื่องของการเมือง ดังนั้นเนี่ย ก็ผมมาพูดในหน้าที่นี้เนี่ยก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับนายกทักษิณด้วย ไอ้การเจ็บป่วยเนี่ย แม้ว่าทักษิณเนี่ย ตอนอยู่ต่างประเทศ ดูท่าทางร่าเริงแจ่มใสแต่การเจ็บป่วยไข้นี่ครับ มันไม่แน่นอนล่ะครับบางทีท่านก็ทำบาปทำกรรมมาอย่างมากมาย พอมาถึงเมืองไทยก็ป่วยแทบเป็นแทบตาย จนต้องไปอยู่ชั้นสิบสี่ เราอย่าได้โทษอย่าได้โกรธว่าเป็นนักโทษเทวดาเลย ต้องโทษว่ากระบวนการยุติธรรมบางทีมันอาจจะลำเอียง มองไม่เห็นคุณค่าประชาชนคนธรรมดา เลยก็ท่านนายกทักษิณจึงได้รับการปฏิบัติผิดแผกแตกต่างจากคนธรรมดา เราอย่าไปไล่ล่าทักษิณแต่ห้ามมาไล่ล่าหาความเป็นธรรมจากกรมราชทัณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้นำรัฐบาล อย่าไปได้รังเกียจเดียดฉันทักษิณเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยฝ่ายไล่ล่าทักษิณในคอปทอะไรคณะทนายนกเขานี่โทษนะทนายนกเขาพวกพวกกัน ท่านอย่าได้ไปไล่ล่าแต่นายกทักษิณเลย แต่จงไปตามหา ผู้ที่ถูกจองจำ อยู่ในเรือนจำ ผู้ที่เจ็บป่วยใกล้ตาย แต่กฎหมายไม่คุ้มครอง ทำไมคุ้มครองแต่คนชั้นสิบสี่ ไปค้นหาญาติไปค้นหาผู้ถูกกระทำย่ำยีเหล่านี้ แล้วมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าเราเดือดร้อน เราเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บป่วยไม่ได้ทำการรักษา มี เกณฑ์เช่นเดียวกับนายกทักษิณเนี่ยแต่ทำไมเราถึงไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนั้นไปหามาสักร้อยสักพันดูสิ แล้วมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้มันเฉาโชว์ ดีกว่าที่จะไปตรวจสอบว่าทักษิณป่วยจริงไหมทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่ไหม อันนี้ผมก็ไม่ว่าแล้วครับ แต่ถ้าจะให้มันชัดแจ้งแดงแจ๋ไปตามล่าหานักโทษทั่วประเทศทุกเรือนจำที่ถูกกระทำย่ำยี ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเช่นเดียวกับนายกทักษิณเนี่ย นำมาเปิดเผยนำมาเปิดโปงให้กับประชาชนได้รับทราบ แล้วประชาชนจะจัดการ พรรคแกนนำรัฐบาล กระบวนการยุติธรรมเหล่านั้นนี่ความเข้าใจของผมนะครับ และก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบด้วย นะครับ วันที่สิบสี่นี้ประธานโทษวันที่สิบสอง ถ้าเขามีการปลุกระดม จะขึ้นไปบุกโรงพยาบาลชั้นสิบสี่อะไรก็พี่น้องอย่าได้ไปกันเลย อย่าได้ไปเป็นเหยื่อเลย แต่ถ้าจะมาแสดงออกความคิดตามวิถีทางประชาธิปไตย ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันก็เชิญทุกท่านแหละครับไปด้วยความสงบ แต่วันนั้นจะมีกลุ่มคนรักทักษิณ ซึ่งก็จัดตั้งในขณะนี้ จะออกมาให้กำลังใจออกมาปกป้องนายกทักษิณก็อย่าได้รังเกียจคนกลุ่มนั้นเลย อย่าได้รังเกียจเขาว่าเป็นขี้ข้าทักษิณเป็นควายแดงอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าได้รังเกียจประชาชนด้วยกันขอให้ทุกท่านแสดงออก อย่างเต็มความสามารถด้วยความเมตตาเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเวทีเขามีไว้ให้แสดง อย่าได้เป็นกันแกล้งทำร้ายด่าทอกัน นะครับนี่คือการขอร้องและวันนั้นเนี่ยวันที่สิบสองนี่ผมก็ประกาศตัวซะเลยแหละครับ ผมก็นักสร้างสันติภาพเช่นกัน ถ้าผมพูดแล้วให้ประเทศชาติมันพินาศควาดฟันกันนี่ผมไม่เอา ผมก็จะมาร่วม ปกป้องหาความเป็นธรรมหาความ ถูกต้อง ให้กับนายกทักษิณยิ่งลักษณ์ด้วย นายกยิ่งลักษณ์ หนีละเหเร่ร่อนไปต่างประเทศเป็นเวลานานคสช.เขายัดข้อหายึดบ้านยึดทรัพย์ ด้วย ความอำเภอใจตามอำนาจบัตรใหญ่ของม สี่สิบสี่ แม้ว่านายกยิ่งลักษณ์ยังมีคดีอย่างมากมายแต่เป็นคดีทางการเมือง นะครับ ยัดข้อหากันเข้าไปตอนที่คสช.มีอำนาจ นายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องหนีไปตั้งหลัก และได้ข่าวว่าจะกลับประเทศไทยมาต่อสู้คดี ผมก็จะร่วมปกป้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้นายกยิ่งลักษณ์ด้วย นะครับ เพราะถ้ามัวแต่ไล่ล่าและหาความจริงไม่ได้เนี่ย ก็เท่ากับการกลั่นแกล้ง ผมไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนสีอะไรหรอกแต่ผมนึก ตั้งแต่ต้นน่ะ ยิ่งลักษณ์ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนมาเป็นสามร้อยเสียงมาเป็นรัฐบาล แต่พวกพรรคมารพวกอันธพาล มันกลับมาไล่ล่าเพราะย้ายข้าราชการคนเดียวยิ่งลักษณ์ต้องออกจากนายกระหกระเหิน ทำกฎหมายสุดซอยเพื่อนิรโทษกรรมแต่มีคนสอดไส้กลัวว่าทักษิณจะได้ประโยชน์ด้วยก็ไปไล่ยิ่งลักษณ์ นายกยิ่งลักษณ์ก็นักเลงพอถอยกฎหมายสุดถอยออกจากสภาแต่พวกไล่ล่าไม่ยุติจนการยึดอำนาจรัฐประหาร อย่างที่เห็น และการที่พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจได้สิบปี แปดปี ผมไม่โทษพลเอกประยุทธ์ แม้แต่น้อยแม้จะเคยไปร่วมขบวนขับไล่พลเอกประยุทธ์แม้จะเคยด่าอย่างเสียหาย แต่พอมานึกถึงบัดนี้พลเอกประยุทธ์เป็นแค่ปลายเหตุ ถ้าปีหกสอง เลือกตั้งมาสสทั้งหลายไม่ยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกในพลเอกประยุทธ์เป็นได้ไหม อนุทินชาญวีรกูลบอกว่าเหตุที่ต้องยกมือให้พลเอกประยุทธ์เพราะต้องการให้คสช.หมดอำนาจไป อนุทินพูดก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ข้อขาดตกบกพร่องก็คือว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีคสช.แล้ว การอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามครั้งสสประชาธิปัตย์สสภูมิใจไทยพลังประชารัฐยกมือไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ฮึบ ทุกครั้ง นี่ถ้าพวกนี้คิดว่าพลเอกประยุทธ์สมควรจะเพียงพอแล้ว ไม่ยกมือให้พลเอกประยุทธ์ก็ไปต่อไม่ได้ แต่สสทั้งหลายเสือกไปรับใช้ ไปสถาปนา ไปปลุกผี ให้สามปอมันอยู่ต่อ เพราะฉะนั้นอย่าได้โทษสามปอแต่ต้องโทษสสสพลสสเงสวย ที่ไปช่วยชุบชีวิตพวกนั้น พอแล้วร้อนแล้ววันนี้ให้กำลังใจแค่แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำที่ท่านทวีสอดส่องพูด ว่าท่านทักษิณคือนักสร้างสันติภาพก็คงจะมีเรื่องจริง ไม่อย่างนั้นมันประท้วงกันปั่นป่วนอย่างแน่นอนถ้ามีการหักหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลไม่สามารถสมานฉันท์กันได้อย่างแน่นอน ดังนั้นประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยเต็มใบได้จะต้องมีพรรคก้าวไกล ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย ทำไมต้องพูดเช่นนี้ เพราะพรรคก้าวไกล เขาก็แตกหน่อส่วนหนึ่งออกมาจากพรรคเพื่อไทย เป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน ตามที่จริงการไล่ล่าหาความเป็นธรรม เรื่องชั้นสิบสี่ต้องเป็นหน้าที่ของก้าวไกล แต่ก้าวไกลก็อาจจะมองไกล ว่าเราจะต้องยินดีปรีดากับพรรคเพื่อไทย ทำความเข้าใจกันให้ได้ จะได้เป็นพรรคการเมืองใหญ่ ฝ่ายประชาธิปไตยต่อกรกับเผด็จการ เพราะในระยะยาวเราอย่าไว้วางใจเผด็จการเมื่อมันสูญเสียอำนาจอย่างยาวนานมันอาจจะคิดการชั่ว เพราะฉะนั้นขอให้ก้าวไกลเพื่อไทยรวมตัวกันให้ได้ทำความเข้าใจกันให้ได้หาจุดลงตัวกันให้ได้ อย่าได้บาดหมางกินแหนงแข่งใจกับการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาขอให้ให้อภัย แล้วมันจะไม่เจ็บใจและพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้ประโยชน์ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณธนากรนะครับเข้ามาทีหลัง